เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมโอ้โหนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับ พลาดไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าเฮาใส่สูตร เฮาใส่เลขสูตรเดียวก็คือสูตรพระเอกนะครับ เราพระเอกมาจับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าไม่มีสักตัวเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าไม่มีสักตัวเลยนะครับในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสักตัวเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับ เราใช้พระเอกมาจับนะครับแต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยของเรานี่นะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยของเราก็คือ มาที่ คู่ มาที่คู่ล่างนะครับมาที่คู่ล่างนะครับเจ็ดหก นะครับมาเจ็ดหกนะครับแต่แปดเก้าเนี่ยนะครับเนาะแปดเก้าเนี่ยไม่มีแปดนะครับในหลักสิบก็มาที่คู่ล่างนะครับมาที่คู่ล่าง นะครับถ้าเราจับบินกันก็มาที่คู่ล่างเหมือนกันนะหกเจ็ดนะเพราะเลขไม่มีแปดเนาะนะครับ สำหรับในงวดต่อไปนะครับเนาะสำหรับในงวดต่อไปนะครับผม ในงวดต่อไปนี่นะครับเท่ากับสีใส่หลักสิบหลักหน่วยคือเก่านะครับเนาะในหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่สีนะครับเดินดีขึ้นกันนะครับเข้าบนล่างบนล่างกันแต่ว่ามีมีงวดนี้มันเข่าข้างเดียวนะก็คือเข้าล่างนะครับก็คือในชุดนี้นะครับเนี่ยมันจะเข้าบนล่างบนล่างบนล่างนะครับในหลักสิบนะครับ หลักสิบนะครับในงวด นี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ ในงวดที่ในในงวดที่ผ่านมานี้มันเข้าครั้งเดียวก็คือมาแต่เฉพาะเลขเจ็ดนะครับเอาเขาเขียนผิดเท่าหนึ่งแต้มนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหลักสิบนะครับ นะครับก็จะมาเลขเจ็ดนะครับ ในหลักสิบ นะครับตัวนี้เราเรียกว่าแต้มเนาะ เข้ามาแต้ม มันเป็นหลักสิบนะครับ มาเฉพาะหลักสิบบนนะครับเนาะ นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับในหลักสิบนะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้านะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเนาะก็เป็นหลักหน่วยนะครับเนาะ ในหลักหน่วยนี่เข้าบนล่างนะครับในหลักหน่วยเข้าบนล่าง นะครับเข้าบนล่างมาหลายงวดนะครับเข้าบนล่างบนล่างนะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็เข้าที่บนล่างสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับ ก็ประมวลผลกันเลยนะครับห้าบวกเจ็ดเป็น ห้าสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกห้าเป็นสองนะครับ ได้สองนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรียงแต้มนะครับสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า นะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ นี้เนาะนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเรียงแต้มนะครับจับคู่กันเลยนะครับ นะครับเนาะก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะครับต่อไปนะครับเนาะเฮาสี่บอใส่เลขสูตรเดียวนะครับก็คือพระเอกของเรานี่เอาไม่อยู่นะครับนะพระเอกของเราสูตรเดียวเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใช้เลขสูตรเดียวอย่างที่เราเคยใส่ในงวดที่ผ่านๆมาก็คือใช้พระเอกสูตรเดียวเป็นตัวหลัก นะครับเอาพระเอกมาจับในชุดนี้แล้วก็มาจับตัวเด่นอีกรอบหนึ่งนี่นะพระเอกหลุดก็คือหลุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะตัวที่มั่นจริงๆนะครับตัวที่มั่นตัวที่เรามั่นใจเลย นะครับมั่นใจตลอดก็คือแต้มนะครับก็คือแต้ม แต้มที่เรามั่นใจนะครับเรามั่นใจตลอดนะครับก็คือเลขแต้มนะครับ ในแต้มของเราก็จะเป็นแต้มสูตรที่ ในสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรหลักนะครับ สำหรับแต้มเนาะ นะครับในตัวที่นะครับเป็นแต้มนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เรามั่นใจมากเพราะว่ามันไม่เคยหลุดเลยนะครับ นี่นะครับแต้มสูตรนี้นะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมาก็มาสอง มาบนล่างนะครับไปที่ คู่บนนี้เจ็ดหกก็จะไปที่สามแต้ม แล้วก็แปดแปดเก้านี้ก็เข้าเจ็ดแต้ม นะครับ ก็มาบนล่างนะครับสำหรับแต้มนะครับในชุดนี้นะ ครับ แต้ม นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับได้ไปที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับ นะครับเราจะใช้แต้มนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับแต้มนะครับ เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สี่หกนะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะ แต่ว่านะครับ ในอีกแต้มอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่เดินดีก็คือนะครับนานๆจะหลุดทีหนึ่งก็คือสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเนี่ยเดินยาวนะครับ เดินยาวนี่ก็มีสะดุดนะครับก็เดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบงวดแล้วค่อยหลุดนะครับเนาะแล้วพักแล้วงวดนี้ก็เข้ามาอีกนะครับงวดล่าสุดนี้ นะครับ เก้า เจ็ดหก แปดเก้าก็เข้ามาอีกนะครับ เข้าไปที่แต้มเจ็ดแล้วก็เข้าที่แต้มสาม ก็เข้ามาอีกนะครับก็หลุดไม่หลุดซ้ำนั่นแหละไม่หลุดซ้ำนะครับ นะครับในชุดนี้เนาะ นะครับไม่หลุดซ้ำนะครับ ในชุดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับได้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด นะครับในสูตรตัวนี้นะนะครับก็เดินดีนะครับแล้วอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่สี่นะครับสามสูตรนี้นะครับเนาะ เนี่ยสามสูตร สามสูตรนี้นะสูตรที่สี่เนี่ยนะครับแล้วก็บนล่างนะครับบนล่างบนล่างบนล่างนะคุมบนล่างได้ดีนะครับ นานๆจะหลุดทีหนึ่งคือกันนะครับเนาะสิบงวดขึ้นไปนะครับ ในงวดล่าสุดนี่ก็ออกไปที่ เก้าเจ็ด หกนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับก็มาบนล่างอีกนะครับ ก็มาที่แต้มเจ็ดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเจ็ดหกก็ไปที่แต้มสาม นี่นะครับเนาะ มาสวยเลยนะครับเลขแต้ม เดินมาแบบถี่ๆแบบนี้เลยนะครับ แต้มสาม แล้วก็แต้มเจ็ด เข้าบนล่างอย่างสวยๆเลยนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับ นะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ หก เจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสูตรนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ ได้เลขหกนะครับส้นสามสูตรได้เลขหกตัวนะครับ ได้หกได้แต้มหกตัวนะแต้มหกตัวก็เข้าเลยนะครับเข้าเลยนะครับเข้าบนล่างเลยนะครับหกตัวนะครับสำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราจะมาเทียบเบิ่งนะครับมีแต้มเจ็ดนะครับ ตัวตัว ตัวเดิมนะครับแต้มเจ็ด นะครับแล้วก็มีแต้มแปด แต้มเก้าไม่มีนะครับแต้มศูนย์ไม่มีมีแต้มหนึ่ง แล้วก็มีแต้มสอง นะครับ แล้วก็มีแต้มหกแต้มสี่ตัวนี้ไม่มีนะมีแต้มหก นะครับแต้มหก แล้วก็มีแต้มหกนะครับ ก็จะได้ไปที่ห้าตัวนะครับในวันนี้ห้าตัว นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสองหกนะครับชนสามสูตร นะครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับแต้มสูตรที่สามกับสูตรที่สี่นะครับตัวนี้สูตรที่สามแล้วก็สูตรที่สี่นะครับมันจะชนกันไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ชนกันไปเจ็ดตัวนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่ชนสองตัวคือศูนย์กับแปด นะครับก็มาที่ แต้มเจ็ดแล้วก็แต้มสาม แต้มเจ็ดแล้วก็แต้มสามนะครับ นะครับเนาะถ้าเขามาเทียบกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับตัวที่ชนมาสองสูตรนี้ถ้ามาเทียบกับสูตรที่สองนะครับ นะเทียบกับสูตรที่สองเนาะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับ มันก็จะชนกันไปที่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับ ก็จะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับก็จะไปที่แต้มเจ็ดแล้วก็แต้มสามนะครับถ้าชนสามสูตรนะครับชนสามสูตรได้เลขหกตัวในงวดที่ผ่านมาวันนี้ได้ห้าตัวนะครับนะครับถ้าได้ห้าตัวนะครับเนาะในตัวนี้นะครับแต้มได้ไปที่หกเจ็ดแปดหนึ่งสองนะครับหก เจ็ด แปดหนึ่งสอง ห้าตัวนะครับได้ห้าตัวนะครับถ้าเราจับเลยนะครับจับเลยจะได้กี่คู่นะครับจับเลยเนาะจับแต้มเลยนะครับจับโดยแต้มเลยนะครับเลขเด่นเอาไว้ก่อนนะครับเนาะแต่มันมีเลขเด่นสูตรหนึ่งที่มันเดินดีนะมันเดินดีมากๆเลยก็คือเลขเด่นในสูตรสามตัวนะครับก็คือเป็นเลขเด่นสามตัวนะครับ เป็นเลขเด่นสามสูตรนะครับวิ่งตัวเดียวสามสูตรก็คือสูตรนี้ นี่นะครับเนาะนี่นะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าได้สามได้ห้าก็มาห้าเลยนะครับได้เจ็ดได้สองได้ศูนย์ ก็มาทั้งสามตัวเลยครับเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดศูนย์สองสองออกสองสองศูนย์เจ็ดมาสามตัวหกแปดหกแปดก็มาทั้งสองตัวหกแปดแล้วก็ห้าห้าเจ็ดก็มาที่เลขห้างวดต่อมานี้ก็ได้สองสองสี่ก็มาที่เลขสี่นะครับ สองสองสี่มาที่เลขสี่ นะครับ มาที่เลขสี่ สำหรับในงวดนี้นะครับเนี่ยออกไปเมื่อกี้นะออกไปเอ่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะออกไปล่าสุดนี่นะครับ เลขออกไปที่ เก้า เจ็ดหกนะครับก็มาหกนะครับแล้วก็แปดเก้า มาสองตัวเลยนะครับ มาสองตัวแล้วมาหก กลับมาแปดนี่นะครับสองตัวเลขสามตัวนี่นะครับมาหก มาแปดนะครับแล้วก็มาบนล่างเลยนะครับ ในชุดนี้นะครับ นะครับมาบนล่างนะครับ ถ้าเป็นงวดนี้นะครับงวดนี้มาดูสักหน่อยหนึ่งนะครับเลขสูตรนี้เดินดีมากนะครับเขานำเสนอเพื่อนหลายงวดแล้วนะครับ นะครับในเลขสูตรนี้การประมวลผลนะครับเอาสองบวกเอาตัวนี้บวกห้านะครับ หลักแสนบวกห้า แล้วตัวนี้ก็ยกมาเลยแล้วก็ตัวนี้ก็บวกห้านะครับ แล้วบวกสองนะครับบวกสองมันก็จะได้เลขไปที่ตัวนี้นะครับ สองบวกห้าก็จะได้เจ็ด นะครับออกมาได้เจ็ดเนาะ นะครับแล้วตัวนี้นะครับหลักหมื่นก็ยกมาเลยห้า นะครับแล้วก็หลักหมื่นบวกสองก็จะได้เจ็ด นะครับมันจะได้แบบนี้นะครับเจ็ดห้าเจ็ด นะครับเจ็ดห้าเจ็ดนะครับถ้าเจ็ดห้าเจ็ดตัวนี้นะครับถ้ามันไปชนนะครับเนี่ยแล้วก็ในสูตรตัวนี้นะครับ ในสูตรที่เป็นเลขสองตัวของเรานี่นะครับที่เรามาเทียบกับพระเอกก็คือสูตรนี้ที่เราเทียบกับพระเอกนะครับนี่นะครับ พระเอกของเราศูนย์หนึ่งสามห้าแต่ตัวนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งมาแน่นอนกว่านะครับ มาแน่นอนกว่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เนาะตัวนี้ไม่มานะพระเอกหลุดนะครับนี่นะครับ ชนศูนย์กับหนึ่งไม่มาเลยหลุดนะครับพระเอกหลุดนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แต้มก่อนนะครับไปที่แต้มก่อนเดี๋ยวไปพิจารณาเลขเด่นอีกทีหนึ่งนะครับไปที่แต้มก่อนนะครับจับแต้มเลยนะครับ เอานะครับหนึ่งสองสามแต้มไม่มีหนึ่งสามสี่แต้มไม่มีหนึ่งสี่ห้าแต้มไม่มีหนึ่งห้าหกแต้มเนาะ หนึ่งหกเจ็ดแต้ม หนึ่งเจ็ดแปดแต้ม หนึ่งแปดเก้าแต้มไม่มีนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์แต้มไม่มีนะครับแล้วก็สองสองสี่แต้มมีสองสามห้าแต้มสองสี่หกแต้ม หกแต้มเจ็ดแต้ม แปดแต้มนะครับ แล้วก็หนึ่งแต้ม นะครับ ไปตัวนี้ก็จะเป็นหกแต้ม เจ็ดแต้ม แปดแต้ม เก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มแล้วก็สองแต้ม นะครับทีนี้ก็จะเป็นหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งแต้มสองแต้มนะครับ สามแต้มไม่มีนะครับนอกก็จะเป็นเจ็ดแต้ม แปดแต้ม นะครับแล้วก็จะเป็น เก้าศูนย์ไม่มีนะครับมีหนึ่ง นะครับมีหนึ่งมีสอง นะครับ สามสี่ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นแปดแต้ม เก้าแต้มไม่มีศูนย์แต้มไม่มีหนึ่งแต้มมีสองแต้ม นะครับสามแต้มสี่แต้ม ห้าแต้มนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์แต้มไม่มีหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มสองแต้ม นะครับสามแต้มไม่มีสี่แต้มไม่มีห้าแต้มมีหกแต้ม แล้วก็มีเจ็ดแต้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งแต้มสองแต้ม สามแต้มไม่มีสี่แต้มไม่มีห้าแต้มไม่มีหกแต้ม นะครับแล้วก็เจ็ดแต้ม แล้วก็แปดแต้มนี่นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับชนสามสูตรครับ ชนสามสูตรแต้มนะครับชนสามสูตรเนาะนะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับได้จะคูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม ได้สามสิบสามคู่นะครับ สามสิบสามคู่ นะครับ มันมีอยู่ทางเลือกสองอย่างหรือว่าจะเอาตัวเด่นมาจับนะครับตัวเด่นของเรานะครับมันก็จะมีอยู่ตรงกลางนะครับเนาะตรงกลางนี้ก็จะเป็นสูตรที่มันเป็นตำแหน่งที่เด่นดีมากๆก็คือตรงกลางนะครับก็คือตัวนี้ สูตรสามกับสูตรสี่ตรงกลางหนึ่งศูนย์หกเจ็ดมาสองตัวเลยนะครับจับคู่กันมาหกเจ็ดนี่นะครับ นะครับตัวนี้นะครับเลขเด่นนะครับ เลขเด่นในสูตรนี้นะครับมันไม่ชนนี่จับคู่กันเลยนะตัวนี้ไม่ชนจับคู่กันเลย นะครับก็จะมาที่เก้าแปด นะครับเก้าแปดนะจับคู่กัน เก้าแปดนะครับตัวนี้ก็หกเจ็ดก็มาด้วยกันนะครับ เลขเด่นไม่มาสักตัวเลยนะครับเลขเด่น ในชุดนี้นะครับเนาะตัวที่จะอันนั้นโอเคได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ นี่นะครับเนาะ สูตรสสูตรเจ็ดแปดเก้านี่ก็มาที่ หก นะครับมีหกแปดเก้านะครับ เนี่ยหกแปดเก้าตัวนี้นะครับ มาทั้งสามตัวเลยนะครับหกแปดเก้าสูตรเนี่ยสูตรที่เจ็ดเนี่ยครับหกแปดเก้ามาแปดเก้าแล้วก็มาหกเจ็ดนะครับก็มาสามตัวเลยนะ สำหรับในตัวสาม นี่ตัวนี้เนาะนะครับ นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะแยกตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นะแยกตัวนี้ออกมาสามสิบสามคู่นะครับเดี๋ยวมาจับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนี้ถ้าเราเอาสูตรเดียวนี้มันก็เสียหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใช้หลายๆสูตรมาประกอบกันนะครับถ้าเอาพระเอกยืนพระเอกยืนยืนหลุดเลยนะครับงวดนี้ยืนพระเอกไว้หลุดเลยนะครับ งวดก่อนมาบนล่างงวดนี้หลุดเลยนะครับเอาแยกสามสิบสามคู่ออกมานะครับ นะครับเนาะเอานะครับเดี๋ยวก็มาจับเด่นอีกรอบหนึ่งนะครับ สามสิบสามชุดนะครับ จับเด่นอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับตัวนี้นะครับเราจับมาเฉพาะแต้มเลยนะครับไม่เกี่ยวกับเลขเด่นเลยนะครับตัวนี้นะครับเฉพาะแต้มแต้มสามสูตรนะสูตรละแปดตัวนะครับในสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับจับแต้มนี่เข้าบนล่างเลยนะครับจับแต้มตัวนี้เข้าบนล่างเลย นะครับเนาะนะครับแต้มเข้าบนล่างทั้งสามสูตรนะครับ เข้าบนล่างทั้งสามสูตรนะครับในรอบที่ผ่านมานี่นะครับเอานะครับสำหรับในวันนี้นะครับเอาเลขเด่นนี้ถ้าใช้สูตรเดียวก็เสียวคือว่าแหละนะครับเนาะเอานะครับตัวนี้นะครับเป็นเลขแต้มนะครับแต้มแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็แต้มเลขเด่นยังไม่มานะครับเนาะเลขเด่นยังไม่มานะครับสำหรับเลขเด่นของเราเดี๋ยวเรามาจับเด่นอีกรอบหนึ่งนะครับจับเด่นอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเลขเด่นมานะครับ เอามาจับในแต่ละแต่ว่าตัวงวดนี้นะครับในเลขชุดตัวที่เป็นตัวนี้เนาะนะครับตัวที่เป็นตัวที่ เป็นเลขสองตัวน่ะนะสองตัวนะครับสองตัวที่เขาจับเห็นเพื่อนแต่ว่าเขาเห็นเป็นสี่ตัวแล้วนะครับในตัวนี้ ในตัวนี้นะมาดูตัวนี้สักหน่อยหนึ่งตัวนี้ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ก็มาแปดกับเก้าสองตัวนะครับ เลขออกไปที่เก้า เจ็ดหกนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับมาสองตัวนี่นะครับตัวที่ไม่ชนเนี่ยครับแปดกับเก้านะครับแต่ว่าตัวกลางสองตัวนี่นะครับนี่นะสองตัวนี่เก้ากับศูนย์นี่มาเก้าเลยนะครับนะ สำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับสำหรับในงวดนี้ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้านะครับตัวนี้ ถ้าชนถ้าถ้าไปชนหกสูตรเนี่ยชนตัวไหนก็ถือว่าเด่นเลยนะครับนะถือว่าเด่นเลยนะครับมีสูตรที่หนึ่งนะครับมีสูตรที่หนึ่งแล้วก็ตรงกลางนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับเอาไปเทียบดูนะครับในสูตรนี้ถ้าจับสี่ตัวนี่แหละสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าถ้าจับสี่ตัวนี้ก็จับเลยนะครับ เอาสี่ตัวนี้มาจับตรงนี้เลยนะนี่นะครับเอาตรงนี้มาจับตรงนี้เลยนะครับสองสามสี่ห้านะครับ สอง สามสี่ห้า นี่นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาตัวนี้นะครับเป็นตัวเด่นก็ได้เพราะว่าเลขมันเดินดีมากนะครับมันเดินมานานแล้วเดินมายาวแล้วนะครับ นะครับสถิตินะครับเราจะเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับเดินมาตั้งแต่นี่แหละหนึ่งสองสามสี่อันนี้อันนี้ที่เราเห็นเนาะแต่ว่ามันเดินมาแต่เหิงกับบรูนะครับอันนี้เราย้อนไปแค่ประมาณสักสามสิบสี่สิบงวดครับหนึ่งมาทุกวันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้างวดที่สามสิบนี่หลุดนะครับสามเอ็ดสามสองสามสามสามสิบสี่งวดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบห้านะครับหลุดหนึ่งงวดครับ เนี่ยเลขสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้นะครับสามสิบห้างวดนี้นะครับ สี่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะค่อยมาจับให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งเนาะสี่ตัวนี้นะครับ สองสามสี่ห้านี่อยู่ในนี้มีเยอะเลยสองสามสี่ห้านะครับเอาครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาเพียงสมีล้านเพื่อนไปเลยเดี๋ยวในคลิปต่อไปจะมาจับ คู่เด่นนะครับเนาะเอานะครับคู่เด่นการเลขเด่นของเขานะครับต้องเอาไว้ก่อนนะครับเอาเอาเอาสูตรเดียวไม่ไหวนะครับเอาสูตรเดียวไม่ต้องเอาหลายๆสูตรมารวมกันแต่ว่าเลขแต้มยืนไว้ก่อนนะครับเนาะยืนเลขแต้มไว้นะครับตรงนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสมีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ